สวัสดีค่ะ ก็พบกับไผ่แล้วนะคะ วันนี้นะคะพอก็จะมาทำ Q&A นะคะ เป็น part ที่ 3 ก็ ตอนนี้กำลังจะออกเดินทางไปต่างจังหวัดนะคะ ก็เลยจะมาทำในรถด้วยกันนะคะ ก็จำชื่อไม่ได้ว่ามาจากคุณอะไรนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยค่ะ เดี๋ยวเม้นใต้ล่างเลยกันนะคะ ว่าจากคุณอะไร ก็เดี๋ยววันนี้พระจำคำถามได้ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ คำถามแรกนะคะสกุชชี่ชิ้นไหน slow น้อยที่สุด ชิ้นนี้ค่ะปอมปอมปุลินโดนกัดค่ะ มัน slow นิดเดียว นิดมากอะ แค่จะไม่ slow เลยก็ได้ คำถามต่อมานะคะ มีไลน์ไหม มีค่ะ เดี๋ยวให้ ID ไลน์ไว้ตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็ add ไลน์มาคุยกันได้นะคะ คำถามที่ 3 ค่ะ ชอบสลามสูตรไหน คือ ส่วนมากสลามเขาไม่รู้สูตรนะคะ ว่ามันเป็นสูตรไหน แต่ก็ ชอบสลามไหมก็ชอบอยู่นะคะ ก็ไม่รู้ว่าสูตรไหนเป็นสูตรไหนบ้างนะคะ และคำถามสุดท้ายนะคะ ก็คือเขาบอกว่าให้ร้องเพลง ร้องสดคือพาเป็นคนที่ร้องเพลงห่วยแตกมากค่ะก็ เอาจริงดิ โอเคร้องนิดเดียวนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เพลงที่พอจะร้องก็คือเพลงอยู่ๆก็มีแต่เธอมาปรากฏตัวในหัวใจนะคะ ก็ เฮ้ยตื่นเต้น โอเค เริ่มเลย อยู่ๆก็มีแต่เธอมาปรากฏตัวในหัวใจ อยู่ๆไม่รู้ทำไมได้คิดถึงเธอได้ทั้งวัน จากที่ไม่ชอบก็กลายเป็นใช่กลายเป็นคำตอบของใจฉัน ความผูกพันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไม่ลดเลย ฉันรักเธอจัง โอ้ยวันดูห่วยแตกอ่ะก็ ต้องขอบคุณคุณอะไรไม่รู้เดี๋ยวเป็นใต้ล่างแล้วกันนะคะ ก็ต้องขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ส่งคำถามมานะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากส่งคำถามก็เม้นมาได้เลยนะคะ ก็จะมาทำคลิปอย่างนี้นะคะ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ